สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่อง TocaWorldCute Thai ช่องที่จะพาน้องๆไปค้นหาความลับ และเคล็ดไม่ลับในเกม Toca Life World ไม่ได้พูดเปิดคลิปแบบนี้มาตั้งนาน พี่ปิ่นคิดถึงน้องๆมากๆเลยค่ะ น้องๆคิดถึงพี่กันไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ น้องๆเห็นกันหรือยังคะว่าในช่อง Toca Boca Official เขามีละครสั้น พี โอ วี ด้วย มีตัวละครใหม่เยอะแยะเลยนะคะ น้องๆเข้าไปดูกันบ้างหรือยัง วันนี้พี่ปิ่นเลยมีไอเดียค่ะ จะมาทำละครสั้น พี โอ วี อี พี ที่หนึ่ง นักเรียนใหม่ในเมืองกรุง ถ้าน้องๆชอบไม่ชอบยังไง ติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ณ หมู่บ้านชนบทอันห่างไกล ที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆที่ชาวบ้านปลูกไว้เก็บเกี่ยว มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วย คุณยาย พ่อแม่ พี่สาวและน้องชาย ทุกคนในบ้านดีใจมากที่เอมม่าได้รับทุนเรียนฟรีที่โรงเรียนดังในเมือง และในที่สุดก็ถึงเวลาที่เอมม่าจะต้องจากลาเมืองชนบทบ้านเกิดไปเป็นนักเรียนใหม่ในเมืองกรุง ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นและมาส่งเอมม่าที่สถานีรถไฟ แล้วเจอกันใหม่ปิดเทอมหน้านะคะ รักษาสุขภาพ เดี๋ยวหนูจะโทรมาหาบ่อยๆค่ะ หอพักใหม่ พร้อมเพื่อนใหม่ เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่มากสำหรับเอมม่า เพื่อนใหม่จะเป็นคนยังไงนะ เราจะเข้ากันได้ไหม แต่ความกังวลก็หายไป เพราะเพื่อนๆทุกคนที่นี่ต้อนรับเอมม่าอย่างอบอุ่น ทั้งแม็กซ์ โมนิก้า และมิกกี้เลี้ยงฉลองต้อนรับเอมม่า และยังมีของขวัญให้เอมม่าอีกด้วย แม็กซ์พาเอมม่าไปซื้อชุดนักเรียนใหม่เพื่อพร้อมสำหรับเรียนวันแรก เช้าวันสดใสในวันเปิดเทอมวันแรก เอมม่าตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจกับโรงเรียนใหม่มากๆ เพราะห้องเรียนใหญ่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนครบครัน เอมม่ายังคงปรับตัวไม่ค่อยได้ โชคดีที่เพื่อนๆเอาไฟล์สรุปการเรียนมาให้ดู ช่วยให้เอมม่าเข้าใจได้ขึ้นเยอะเลย อยากได้แล็ปท็อปบ้างจัง เอมม่าเลยตัดสินใจทำงานพิเศษที่โรงเรียน หวังใจว่าจะเก็บเงินซื้อแล็ปท็อปด้วยตัวเอง และในวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อนๆก็พาเอมม่าไปเที่ยวในตัวเมือง พาไปเดินเล่น กินขนม เล่นสเก็ตบอร์ด แต่พอถึงเวลาเรียน เอมม่าและเพื่อนๆก็ตั้งใจเรียนอย่างจริงจัง วันหยุดก็เที่ยวเต็มที่ เอมม่ายังไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกด้วย เอมม่าเรียน ทำงาน เที่ยวเล่น เรียน ทำงาน เที่ยวเล่น แล้วก็เรียน ทำงาน เที่ยวเล่น จนในที่สุดก็เก็บเงินจนครบ เอมม่าภูมิใจมากที่ได้อุปกรณ์การเรียนใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพื่อนๆก็ภูมิใจในตัวเอมม่าเหมือนกัน น้องๆ คะ การที่เราได้รับสิ่งของสักชิ้นหนึ่งด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ก็จะทำให้เราเห็นคุณค่ากับสิ่งนั้นๆ และทำให้เราภูมิใจในตัวเองด้วย สุดท้ายนี้ เอมม่าจ๊ะ ยังไงก็ใช้ให้ดีๆนะ รักษาของด้วย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TocaWorldCute Thai กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปว่าพี่ปิ่นจะพาน้องๆไปสร้างบ้าน หรือละคร พี โอ วี ใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย